สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการอธิบายตัวละครซาเนมิใหม่นั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นตัว damage หนักๆเหมือนกับคานาโอะนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะความสามารถของซาเนมิใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับซึ่งซาเนมิใหม่เนี่ยผมบอกได้เลยนะมันต่างจากตัวเก่าโดยสิ้นเชิงนะครับเพราะตัวเก่าเนี่ยเน้นในส่วนของ damage ตอนท้าย turn นะครับเป็นในส่วนของเลือดออกนะส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นการตีนะแล้วก็ช่วยป้องกันเพื่อนนะที่อ่านมาคร่าวๆนะซึ่งนะตัวนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะเป็นตัวโหดอีกตัวหนึ่งนะที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆเปิดกันนะสำหรับซาเนมิใหม่ตัวนี้นะครับก็ตัวนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของแฟชั่นนะครับแฟชั่นของซาเนมิใหม่เนี่ยก็จะมีจู่โจมนะโจมก็คือโจมตีเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ส่วนภูมิคุ้มกันนะป้องเอ่อภูมิคุ้มกันเช่นเหมือนกับโดนแช่แข็งนะโดน stun นะก็จะช่วยในส่วนตรงนี้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับสำหรับซาเนมิใหม่นะครับ <coughs> สำหรับข้อมูลนะสำหรับถ้าไม่ตายนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือ ต้นไม้ลมพายุที่ชัดเจนนะครับพายุฝุ่นที่เพิ่มขึ้นนะครับก็คือโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับหากมีศัตรูที่ยังมีชีวิตอยู่อย่างน้อยสี่ตัวเนี่ยก็สร้างความเสียหาย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโดยไม่สนใจโล่ของศัตรูนะนะโอ้โหนะสุดยอดนะสุดยอดนะในส่วนตรงนี้นะโอ้โหนะ จะได้รับความเสียหายศักดิ์สิทธิ์อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn นะโอ้โหนะอย่างน้อยสี่ตัวนะอย่างน้อยสี่ตัวตรงนี้นะมันจะมีแบ่งเป็น part นะ part แรกนะในส่วนตรงนี้เนี่ยก็ถ้าหากว่าอย่างน้อยมีอย่างน้อยสี่ตัวก็หกตัวเนี่ยตีไปหกตัวนะอย่างน้อยสี่ตัวเนี่ยก็ตีไปนะ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะแล้วก็ได้รับความเสียหายศักดิ์สิทธิ์เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็โดนหนักเหมือนกันนะ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนักๆนะแล้วก็หากมีศัตรูที่ยังมีชีวิตอยู่สูงสุดสามคนนะสามคนนะสามคนสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบ่งเท่ากันนะแบ่งเท่ากันนะนั่นหมายความว่าอะไรครับถ้าหากว่าเหลือศัตรูตัวเดียวนะก็จะโดนนะ damage ของซานามิใหม่ไปเต็มๆนั่นก็คือ หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเยอะมากๆนะเหมาะสำหรับการตีบอสอีกแล้วนะตัวที่แล้วก็คานาเอะนะก็เหมาะกับตีบอสนะ แล้วตัวนี้เนี่ยก็เหมาะกับตีบอสเหมือนกันนะนะฮะโดนไปหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆโอ้โหนะเยอะจริงๆนะนะเยอะมากๆเลยนะสำหรับตรงนี้นะแบ่งเฉลี่ยเท่าๆกันนะ แล้วก็บวกความเสียหายนะเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอส พี สูงสุดของเป้าหมายนะฮะโอ้โหแรงแล้วแรงอีกนะเหมาะสำหรับตีบอสอีกแล้วนะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆยังไม่เปิดคานาเอะนะเนี่ยผมคิดว่าในส่วนของ ซาเนมิใหม่เนี่ยผมคิดว่าอืมดีนะดีดีถ้าหากว่า ถ้าหากไม่ชอบคานาเอะเนี่ยซาเนมิใหม่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตีแรงนะผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยใครที่ เอ่อ เล่นคานาโอะนะทานาโอะนะ แล้วดู damage ว่ารุนแรงนะผมคิดว่าในส่วนของซาเนมิเนี่ยผมคิดว่ามันรุนแรงกว่านะสำหรับในส่วนของซาเนมินะนะเพราะว่ามัน มันแบ่ง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเหมือนผมผมคิดว่าเท่ากับคานาโอะนะแล้วก็ แล้วก็ถ้าหากว่าตีหนึ่งตัวเนี่ยนะก็คือ หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแรงมากๆนะครับนะฮะในส่วนตรงนี้นะ แต่นะตัวเองได้รับความเสียหายศักดิ์สิทธิ์ ผมได้รับความเสียตัวเองเหรอตัวเองเหมือนก็โดนตีแรงขึ้นนะข้อเสียอาจจะเป็นตรงนี้นะนะถึงแม้ว่าอ่าตีแรงตีคนอื่นแรงนะแต่ว่าตัวเองก็ได้รับ damage แรงขึ้นอีกนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นเวลาสาม turn นะแปลผิดหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าหากว่ามันโดนตีแรงนะก็ด้อยด้อยด้อยลงไปนิดนึงนะสำหรับตัวนี้นะอ่ะเรามาดูต่อไปดีกว่านะในส่วนของ skill ติดตัวนะเป็นยังไงครับเพิ่ม Attack สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอุ้ยแรงนะแล้วก็ทำลายเกราะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วความต้านทาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะโจมตีปกติสี่ตัวแบบสุ่มสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด defense ของเป้าหมายลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn อุ๊ยดีมากๆนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยถ้าไม่ตายเนี่ยมันเจาะเกราะศัตรูด้วยนะไม่ไม่ไม่สนใจโล่อีกนะ <coughs> โหสุดยอดนะสำหรับตีในส่วนของซาเนมินะตีมันตีแรงจริงๆนะสำหรับซาเนมินะ อ่ะต่อมาในส่วนของอ่า skill skill ตีปกตินะก็เริ่มแมทได้รับพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ลดความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะนั่นหมายความว่าอะไรครับ ก็ ในส่วนของตรงนี้ครับได้รับความเสียหายศักดิ์สิทธิ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแทบไม่มีความหมายนะเพราะว่าได้รับพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งเนี่ยลดความเสียหายอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะตัวนี้ก็ ถึกนะถึกอีกตัวหนึ่งเลยนะถึงแม้ว่าจะโดนในส่วนของความเสียหายศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันคือมันตีทะลุเนาะทะลุในส่วนของตรงนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าโดนแรงนะแต่ว่ามันลดความเสียหายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะก็ ก็เหมือนกับเท่าตัวมั้งผมคิดว่าประมาณนี้นะในส่วนของตัวซาเนมินะซาเนมิใหม่นะ แล้วก็นะในช่วงเริ่มต้นของ turn เนี่ยหากมีศัตรูที่ยังมีชีวิตอยู่อย่างน้อยสี่ตัวเนี่ยความเร็วนะความเร็วได้อีกสี่ สี่ร้อยหน่วยนะหมายความว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่เร็วมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะตีก่อนนะเห็นไหมครับถ้าหากว่ามีชีวิตอยู่อย่างน้อยสี่ตัวเนี่ยก็ได้รับความเร็วนะสี่ร้อยนะสี่ร้อยหน่วยนะเร็วเร็วเพิ่มขึ้นนะสี่ร้อยหน่วยนั่นก็คือ อ่าต้นต้นนี่คือ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง นะก็จะกลายเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง นั่นเองนะโอ้โหเร็วเร็วนะพอเผลอๆเร็วกว่าพวกเกโกะอีกนะในส่วนของซาเนมิใหม่นะได้ตีมันตัวแรกแน่ๆเลยนะครับในส่วนนี้นะ แล้วก็หากมีศัตรูที่ยังมีชีวิตอยู่ สาม คนนะ ได้รับ Attack สามสิบเปอร์เซ็นต์ และดูดเลือดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่ง turn นะ โอ้โหนะเพื่อนๆผมบอกได้เลยนะ ตัวนี้นะ เป็นตัวที่ตีแรงมากๆนะ ผมแนะนำเลยนะว่าใครที่ชอบในส่วนของการตีหนักๆนะ คู่กับคานาโอะนะ ผมคิดว่าตัวกับศัตรูเนี่ยละลายนะ จบเลยนะ ถ้าหากว่ายืนคู่กับคานาโอะนะ ผมคิดว่าใครที่ชื่นชอบสำหรับการตีนะ ตีแรงๆนะ ผมคิดว่าสองตัวเนี้ยคานาโอะกับซาเนมิใหม่เนี่ยเป็นคู่หูดูโอในการโจมตีเลยนะครับ อีกสี่ตัวเนี่ยก็เป็น support ล้วนๆก็ได้นะ เหมือนเล่นในส่วนของมุซันก็ได้นะในส่วนนี้นะ โอ้โหนะ ผมคิดว่านะ สุดๆไปเลยนะสำหรับซาเนมิใหม่นะครับ ก็ผมก็คิดว่าตัวนี้เป็นตัว meta แน่ๆนะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่นะ ผมก็ต้องลองเล่นเนาะ ลองเล่นดูกันดูนะว่าสำหรับซาเนมิใหม่ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงเนี่ยสำหรับใครที่ชื่นชอบ damage ผมคิดว่าตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ เพราะว่าเป็นตัวที่ถึกด้วยนะ ถึกจริงๆนะ แล้วก็ตีแรงมากๆนะ แล้วก็มีดูดเลือดเห็นไหมมีดูดเลือดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าหาดัก damage รุนแรงนะ สมมุติว่าตีเป็น สิบ ล้านนะเพื่อนๆนะ ก็ได้รับอ่า เอช พี คืนมา หนึ่ง ล้านนะ นั่นหมายความว่าจะฮิวเต็มตลอดเวลานะสำหรับการตีของซาเนมินะ เหมือนอมตะเลย ผมคิดว่ากึ่งๆอมตะหรือเปล่าเนี่ยนะ ก็คือเหมือนกับถ้าหากว่าศัตรูมีเหลือสามตัวเนี่ยนะ ก็สามารถฮิวเลือดนะ ดูดเลือดดูดเลือดศัตรูนะมาได้นะโห สิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โห ผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นมากๆ แล้วก็สมควรที่จะเปิดของมันต้องมืออีกแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะ ก็เพื่อนๆเซิร์ฟแรกก็ลองเล่นกันดูนะสำหรับตัวซาเนมิใหม่นะ ผมคิดว่าตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะนะครับในส่วนนี้นะ ก็ยังไงก็บอกคำอธิบายไปแล้วนะสำหรับซาเนมิใหม่นะสำหรับใครที่เล่นและซาเนมิใหม่เป็นยังไงบ้างก็มาบอกผมหน่อยนะว่ามีความโหดแค่ไหนนะ โหดกว่าคานาโอะหรือเปล่านะ มาคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ